ฮัลโหล สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสค่ะ วันนี้นะคะ อุ้ยอากาศดีมากค่ะ ดูสิคะ แดดดีดีค่ะ วันนี้น่าจะถึง สิบสี่สิบห้า องศาค่ะ น้องหญิงนะคะ พามาชมสวนน้อยหลังบ้านค่ะ ปลูกผักกันแล้วค่ะ ปลูกดอกไม้ค่ะ มุมนี้เป็นดอกไม้ก่อนนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย อุ้ย colorful มากค่ะของของน้องหญิงค่ะไอ้สวัสดีพี่น้องเออเลยตอนนี้ ว้ายตายแล้วนี่เหล่หลังบ้านน้องยิ่งเล็กๆแต่ค่ะส่วนเล็กๆของน้องยิ่งนี่เห็นไหม ปลูกต้นมงต้นไม้สวยงามค่ะเห็นไหมกี้ว้ายตายเลยนี่นี่น้องยิ่งพามาเล่ค่ะนี่ ตรงนี้นะคะเป็นซาระเน่ค่ะ อุ้ยสวยงามค่ะ ตรงนี้เป็นกุยช่ายค่ะ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ต้นหอม ตรงนี้นะคะเป็นดงกุยช่ายของน้องยิ่งค่ะ กุยช่าย ตรงนี้เป็นเปปเปอร์มินต์ค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นอ่า spinach เปรี้ยวค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรออริกาโนซอสค่ะ ซึ่งนี่เป็นไทม์ซอสเป็นผักชีลาวค่ะ ผักชีฝรั่งเอยพาสเล่เอย celery เอย rucola เอยสลัดเอยค่ะ อันนี้ก็เป็นผักกาดหอมค่ะน้องยิ่งปลูกเองกับเม็ดนะคะ เนี่ย อันนี้ก็การ celery ค่ะ อันนี้ก็ผักกาดแก้วค่ะซึ่งอันนั้นสีเขียวบรอกโคลีค่ะ ซึ่งอันนี้ก็อ่าอะไรนะ ผัก red oak นะสีแดงๆนะเผื่อนบ้านให้เม็ดมา ซึ่งอันนี้น้องยิ่งกำลังแยกอยู่ค่ะ อันนี้เป็น romaine salad ซึ่งกระต้นหอมต้นหอมสีแดงก็เป็นหัวหัวซึ่งก็ อันนี้ก็ อ่าเป็นบรอกโคลีเอ้า ลูกสาวตื่นเร็วลูกสาวมามีตื่นเร็วรู้ลูกสาวตื่นเร็ว น้องมากะ นี่ตรงนี้ค่ะ เป็นผักสลัดกันนี่น้องยิ่งเพิ่งเยะค่ะ อันนี้เป็นผักสลัดรวมค่ะน้องยิ่งก็เพาะเม็ดเองค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นผักคะน้าค่ะอุ้ยเป็นผักคะน้าน้องยิ่งเยะไว้เร็วค่ะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวก็ขึ้นสวยแล้วนี่ อันนี้เป็นอ่ากะหล่ำปีค่ะ ตรงนี้กะหล่ำปีซึ่งอันนี้เป็น kale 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 ค่ะ kale ใบตรง ตรงนี้เป็นผักกวางตุ้งซึ่งก็เป็น kale ซึ่งก็เป็นบรอกโคลีดอกเล็กค่ะ ซึ่งก็ kale ม่วง kale เขียวค่ะอ้าวลูกสาวมามีมาเร็วน้องโอริโอ เอาน้องยิ้มเร็วลูกเอ้ยน้องมาตะเดดเออรู้น้องมันมาตะเดดทั่วเช้าวะ มากับมามีแหละอุ้ยอุ้ยอุ้ยไหนได้ดาวมา เนี่ยค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะ นี่ ตรงนี้น้องลงเบอร์รี่สองตน ถึงนี่การดอกดอกไม้ค่ะส่วนดอกไม้ค่ะ เล่แล้วมีความสุขสบายตาสบายใจค่ะ colorful มากค่ะเห็นไหม สีขาวสีม่วง สีส้มสีแดงอุ้ยมีทุกสีกันเลยนั้น ดอกไม้น้องยิ่งกำลังขึ้นสวยงามนี่ อันนี้ ดอกไอ้นั่นดอกลิลลี่สีส้มกำลังอีบานค่ะอุ้ยนี่ หลูเศร้าค่ะหลูเศร้ามาตาเดโอริโอยกขึ้นมาเร็วหลูมาตาเดนะน้อง นี่ตรงนี้ค่ะนี่ตรงนี้ผักสลัดอีถึงลาวนี่เห็นไหมไอ้นี่กุยช่ายน้องยิ่งปลูกไว้เห็นไหม เดี๋ยวน้องยิ่งเอาไปแซมหลังบ้านนี่กุยช่ายค่ะ อุ้ยนี่แหละค่ะอุ้ยนี่ตรงนี้สามีปลูกดอกไม้ หนึ่งกระถางตื่นเช้าขึ้นมาจะได้สดชื่นค่ะ ดุเศร้ามาตะเดช เนี่ยค่ะ น้องยิ่งจะพาให้เลให้ชมนะคะบรรยากาศโดยรอบเลยเละ แปลงแปลงผักเล็กๆของน้องยิ่งค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะหลังบาน colorful มาค่ะ อุ้ยชีวิตแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ สามีกำลังซ่อมรั้วค่ะเลยไม้งูง่างงูงางไม่สักทีค่ะ อุ้ยสวยงามค่ะ แดดดีขอบคุณแสงแดดค่ะให้สรรพชีวิตทุกอย่างมีความสุข อุ้ยน้องยิ่งลาไปก่อนนะคะลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ